หลายคนคงเคยได้ยินชื่อแท็บเล็ตสุดล้ำจากแบรนด์ Apple อย่าง iPad กันใช่ไหมคะในปัจจุบันทั้งในแวดวงการศึกษาการทำงานหรืองานอดิเรกต่างๆล้วนแล้วแต่หันมาพึ่งพา iPad ที่แสนสะดวกและใช้งานง่ายนี้กันมากขึ้นด้วยฟังก์ชันการทำงานที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องการแสดงผลจากหน้าจอที่ให้ภาพสวยงามคมชัดแอปพลิเคชันที่หลากหลายพร้อมอุปกรณ์เสริมอย่าง Apple Pencil ที่ช่วยให้คุณสามารถวาดรูปหรือจดบันทึกได้ราวกับใช้ปากกาบนกระดาษหรือสมาร์ทคีย์บอร์ดซึ่งเป็นผู้ช่วยในการป้อนข้อมูลอย่างรวดเร็วและสะดวกสบายค่ะอย่างไรก็ตามเชื่อว่าหลายๆคนคงจะสับสนว่าควรจะเลือก iPad รุ่นไหนดีเพราะแต่ละรุ่นก็มีฟังก์ชันการใช้งานขนาดและรูปลักษณ์ภายนอกที่แตกต่างกันดังนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือก iPad ให้เข้ากับการใช้งานทั้งการเรียนและทำงานพร้อมคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีรวมถึงยังมีการรีวิว สิบ อันดับ iPad รุ่นที่ได้รับความนิยมมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือ iPad Pro สาม Wi-Fi รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว สองพันยี่สิบเอ็ด Apple สำหรับใครที่ชื่นชอบการใช้งาน iPad นอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่กลางแจ้ง สนามโล่งกว้าง บริเวณนอกอาคารที่มีแสงแดดสะท้อนจึงทำให้ไม่สามารถเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจน เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจากซีรีส์ iPad Pro รุ่น สิบเอ็ด นิ้วรุ่นที่ สาม นี้เลยค่ะเนื่องจากทางผู้ผลิตได้ใช้สารกันแสงสะท้อนเคลือบอยู่บริเวณบนจอภาพอีกทั้งยังมีสเปคในการทำงานได้อย่างลื่นไหลไม่กระตุกทำงานได้อย่างรวดเร็วเพราะมีการใช้ชิปประมวลผล เอ็ม หนึ่ง ซึ่งเป็นชิปตัวเดียวกับที่ใช้งานในผลิตภัณฑ์ Mac ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่สองในรายการของเราคือ iPad Air สี่ Wi-Fi สองพันยี่สิบ Apple iPad รุ่นนี้มีขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบแปด กรัมจึงเหมาะสำหรับการพกพามาพร้อมกับชิป เอ สิบสี่ Bionic ซึ่งเป็นชิปตัวแรกของโลกที่ใช้กระบวนการผลิตแบบ ห้า นาโนเมตรทำให้ประมวลผลได้เร็วขึ้นและช่วยประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังเป็น iPad Air รุ่นแรกที่ใช้กล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซลซึ่งเป็นตัวเดียวกับกล้องใน iPad Pro อีกด้วยสามารถใช้งานร่วมกับ Apple Pencil และ Smart Keyboard ได้ทำให้คุณสามารถวาดรูปขีดเขียนจดโน้ตระหว่างเรียนได้อย่างสะดวกค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ iPad Pro ห้า Wi-Fi รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว สองพันยี่สิบเอ็ด Apple ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างแท็บเล็ตจากแบรนด์ Apple หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของ iPad รุ่นนี้มีจุดเด่นอยู่ที่การรองรับเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ห้าจี จึงทำให้คุณสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมาพร้อมกับระบบเสียงที่มีลำโพง สี่ ตัวส่งผลให้ได้ยินเสียงดังชัดเจนจอภาพประเภท Liquid Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ จึงทำให้ภาพที่แสดงให้เห็นนั้นมีความสวยงาม คมชัดและมีหน้าจอที่มีขนาดใหญ่เต็มตาถึง สิบสองจุดเก้า นิ้วจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานสายกราฟิกหรือชอบดูซีรีส์ ภาพยนตร์เป็นอย่างมากเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ iPad Pro สอง Wi-Fi บวก Cellular รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว สองพันยี่สิบ Apple iPad Pro รุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบประสิทธิภาพระดับพรีเมียม โดดเด่นด้วยฟีเจอร์สำคัญอย่างครบถ้วน มาพร้อมระบบประมวลผลแบบ Neural Engine ที่ทำงานได้ดีกราฟิกแรงขึ้น สอง เท่าโดดเด่นด้วยจอ Liquid Retina ที่รองรับขอบเขตสีกว้างมาพร้อมกับ True Tone Display ที่ช่วยให้มองจอได้อย่างสบายตา แถมระบบ ProMotion ของรุ่นนี้ยังเพิ่มการตอบสนองได้อย่างดีกล้องมีความละเอียดสูง สิบสอง ล้านพิกเซล และที่สำคัญยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมอย่าง Apple Pencil และ Smart Keyboard ได้ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ iPad Pro สี่ Wi-Fi บวก Cellular รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว สองพันยี่สิบ Apple รุ่นนี้มีหน้าจอ Liquid Retina เป็นกระจกทั้งหมดไม่มีขอบและปุ่มโฮมผสมผสานกับเทคโนโลยี ProMotion ช่วยให้สีสันหน้าจอสวยงามและตอบสนองได้ดีเยี่ยม รองรับระบบ Face ไอ ดี ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนออกแบบมาให้รองรับการทำงานที่หลากหลาย ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสั่งกราฟิกทำงานได้ไวกว่าถึง สอง เท่าตัวกล้องมีคุณภาพสูงที่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอขนาด สี่ เค และสแกนเอกสารได้ดีอีกทั้งยังมีตัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี ประมวลผลเร็วเหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้งานหลายโปรแกรมพร้อมกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ iPad mini ห้า Wi-Fi สองพันสิบเก้า Apple หากคุณกำลังมองหา iPad รุ่นที่สามารถพกพาไปด้วยได้ทุกที่ และมีประสิทธิภาพการทำงานสูงซีรีส์ iPad mini ห้า ที เอช Gen ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดและพร้อมหยิบออกมาใช้งานได้ทุกเวลา อีกทั้งยังมีคุณภาพสูงและครบทุกฟังก์ชันอีกด้วย รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Retina ที่ช่วยให้คุณรู้สึกสบายตาแม้ใช้เวลานาน เชื่อมต่อการใช้งานผ่าน Wi-Fi ได้ทุกเวลาที่คุณต้องการชิปประมวลผลทำงานเร็วขึ้นนอกจากนี้ตัวกล้องยังรองรับการถ่ายภาพแบบ เอช ดี และวิดีโอระดับภาพยนตร์อีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ iPad แปด Wi-Fi บวก Cellular สองพันยี่สิบ Apple สำหรับคนที่กำลังตามหา iPad คุณภาพดีสำหรับการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเล่นเกมอ่านอีบุ๊กหรือทำงานเบาๆ iPad แปด ที เอช Gen รุ่นนี้นับว่าเป็นตัวเลือกที่มีความน่าสนใจอันดับต้นๆเลยค่ะเนื่องจากผลิตภัณฑ์ใช้ชิปประมวลผล เอ สิบสอง Bionic เร็วและแรงส่วนจอแสดงผลก็มีคุณภาพเกือบเทียบเท่ากับ iPad Air สี่ ให้ภาพคมชัดนอกจากนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอ เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ได้แบบสบายๆ สแกนเอกสารได้อย่างดีเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมได้ด้วยบลูทูธและรุ่นนี้ยังมีระบบ Wi-Fi และ สี่ จี แอล ที อี ให้คุณพร้อมออนไลน์ได้ทุกเวลาค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ iPad Air สาม Wi-Fi บวก Cellular สองพันสิบเก้า Apple สำหรับ iPad รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบตัวบอดี้ที่มีน้ำหนักเบา แต่มีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูง หน้าจอดีไซน์ออกมาให้ผู้ใช้งานสบายตา สามารถอ่านได้ง่าย แสดงรายละเอียดได้อย่างชัดเจนตอบสนองการสั่งงานจากปลายนิ้วได้ดีเยี่ยม นอกจากนี้รุ่นนี้ยังมีแบตเตอรี่ที่ทนทาน สามารถใช้งานได้ทั้งวันและสามารถเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi ใช้งานพร้อมกันได้หลายแอปพลิเคชัน มีกราฟิกที่เร็วตัวกล้องรองรับระบบ เอ อาร์ ได้ดีสามารถบันทึกพิมพ์งานหรืออื่นๆ จึงเหมาะสำหรับนักศึกษาและคนวัยทำงานเป็นอย่างมากเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ iPad Pro หนึ่ง Wi-Fi บวก Cellular รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด Apple จุดเด่นของ iPad Pro หนึ่ง Stone Gen ขนาด สิบเอ็ด นิ้วรุ่นนี้อยู่ที่ประสิทธิภาพการทำงานที่สูง ประมวลผลได้อย่างรวดเร็วรองรับการใช้งานที่หนักหน่วงใช้หน้าจอประเภท Liquid Retina ที่เด่นเรื่อง True Tone Display ไม่ทำให้ปวดตาแม้ใช้เป็นระยะเวลานาน อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆให้คุณพร้อมใช้งานทุกประเภทไม่ว่าจะจดไอเดีย ดูหนังฟังเพลง วาดรูป ใช้ทำงานหรือใช้ในชีวิตประจำวันนอกจากนี้ยังรองรับทั้ง Wi-Fi และ Cellular ให้คุณท่องอินเทอร์เน็ตได้อย่างสบาย ใช้ได้ทุกสถานที่เลยทีเดียวค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ iPad เจ็ด Wi-Fi สองพันสิบเจ็ด Apple สำหรับ iPad รุ่นนี้ออกแบบมาให้มีการใช้งานที่คล้ายคลึงกับคอมพิวเตอร์ รองรับการใช้งานหนักใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมได้และมีการตอบสนองของหน้าจอที่รวดเร็ว ทำให้จดโน้ตหรือเขียนไอเดียได้อย่างง่ายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้ร่วมกับ เอ็ม เอฟ อี ให้ iPad ทำหน้าที่เหมือนคอนโซลเกมพกพารองรับการตัดต่อคลิปวิดีโอและรูปภาพพร้อมฟีเจอร์สนุกๆที่สำคัญแบตเตอรี่ยังมีความทนทานสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันและยังสามารถเข้าถึงโลกออนไลน์ได้ด้วยระบบ Wi-Fi อีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด